โอ้โห คุณผู้ชมดูสิครับ มะนาวครับ ลูกใหญ่ด้วยครับกำลังดก เต็มต้นเลยครับ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ เนี่ยครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับ กิ่งหนึ่งก้านหนึ่งออกตั้งเยอะเลยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับมะนาวบ้านพ่อเพลินครับ ปลูกไว้ต้นเดียวเลยนะครับ เนี่ยครับปลูกไว้แต่ต้นเดียวในกระถางครับ กระถางปูน ตอนนี้กำลังออกลูกอย่างดกเลยครับ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ จะมีแมลง มาเกาะกินมะนาวของเราก็จะมีพวก ผีเสื้อหนอน เพลี้ยอย่างนี้ครับ เราต้องกำจัดนะครับ อย่าให้มาเกาะกินมะนาวของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าพ่อเพลินจะใช้สูตรไหนครับ ไล่แมลงไล่หนอนผีเสื้อไล่เพลี้ย ไม่ให้มาเกาะกินมะนาวของเราได้นะครับ นี่เลยครับพ่อเพลินจะใช้สูตรนี้ครับเนี่ยครับ จะใช้ลูกเหม็นนี่แหละครับ ไล่ไม่ให้หนอนผีเสื้อ แมลง เพลี้ย มาเกาะกินมะนาวของพ่อเพลินได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไล่หนอนไล่ผีเสื้อก็จะมีเนี่ยครับ ขวดน้ำพลาสติก2ขวดนะครับ แล้วก็จะมีลูกเหม็นครับ เราใช้แค่2สิ่ง2อย่างนี้ก็พอนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะปาดตรงนี้ครับ เจาะรูเลยครับ เจาะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ เราเจาะ3รูเลยนะครับ ปาดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ 3 ครับ อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วจะได้เป็นแบบนี้เลยครับ หน้าตา เสร็จแล้วครับ 2 ขวด เมื่อเสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกเหม็นลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ 2 ก้อน อายุของลูกเหม็นที่เราใส่เนี่ยครับก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ มันจะระเหยละลายไปเองนะครับ เพราะว่าลูกเหม็นจะมีกลิ่นฉุน มันจะไล่พวก หนอนผีเสื้อแมลง เพลี้ยไม่ให้มา เกาะกินมาตอม มะนาวของเราได้เลยนะครับเนี่ยครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตรงรูนี้ก็จะเป็น ทางออกนะครับของลูกเหม็น กลิ่นมันจะออกทางนี้ครับ เนี่ยครับ ออกตามรูนี่เลยครับ เวลาฝนตกมามันจะไม่เข้าในรูนะครับ มันก็จะโดนเนี่ยครับ มันจะโดนตรงที่เรากรีดเนี่ยครับ น้ำฝนก็ไม่เข้าไปตรงในรู เดี๋ยวเราจะใช้เชือกนะครับ ผูกแล้วไปแขวนไว้ กับต้นมะนาวนะครับ มัดเลยครับ ใช้เชือกมัดปลายขวดนะครับ จะได้อย่างนี้นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับ ได้2ขวดนะครับ เนี่ยครับ เราก็ไปแขวนต้นมะนาวกันเลยนะครับ แล้วครับคุณผู้ชมครับ จะได้เป็น2อันเลยครับเนี่ยครับเอาพื้นทำไว้2อัน อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลอดสารด้วยนะครับ ปลอดสารพิษไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ เวลาเรารับประทานมะนาวไปจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมก็ทำได้นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะทำเคล็ดลับดีๆออกมาใหม่นะครับ ให้ผู้ชมได้รับชม สำหรับวันนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ